และนี่ครับคือภาพบรรยากาศของขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราเมื่อเดินทางโดยสายการบิน แอร์เอเชีย สปอนเซอร์อีกหนึ่งเจ้าผู้ใจดีของเรานะฮะทำให้ขุนพลกิเลนผยองของเราใช้เวลาเดินทางไม่ถึงชั่วโมงนะครับก็มาถึงสนามบิน ที่จังหวัดเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ก็ดูสภาพของแต่ละคนแล้วก็ไม่ได้เหนื่อยล้าจากการเดินทางเลยละครับ
ดีครับ ดีแก๊ป
ก็เหมือนเดิมครับสะดวกสบายเหมือนเดิมก็ดีที่เราไม่ต้องนั่งรถบัสหลายสิบชั่วโมงก็เป็นการดีที่เราได้นั่งเครื่องบินมาก็ชั่วโมงกว่าๆนิดเดียว
อ๋อ ไม่เหนื่อยไม่ล้าเลย
ไม่เหนื่อยไม่ล้าครับก็เย็นนี้ก็พร้อมที่จะลงซ้อมตามปกติ
นี่ครับไป และหลังจากนั้นนะครับขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราก็ได้เดินทางไปที่พักที่โรงแรมนะครับ
ยังไม่ได้เข้า
เดินทางเป็นไงครับแอร์เอเชีย
ไม่ต้องห่วงครับเดินทางแอร์เอเชียดูแลดีมากครับทั้งบนเครื่องและก่อนขึ้นเครื่องฮะ
ครับ อ่าเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยครับ ลงมาแล้วก็เห็นที่พักเห็นอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศ
เห็นแล้วเหรอ
อากาศดีไม่ร้อนครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในทริปนี้นะครับ แล้วก็สามแต้มที่เราต้องการ
เดินทางมาเหนื่อยๆนะฮะก็มารับประทานอาหารที่ทางสตาฟโค้ชแล้วก็โรงแรมจัดไว้ให้ครับ และเดี๋ยวช่วงเย็นๆนะครับก็จะมีภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมที่จังหวัดเชียงรายมาฝากสาวกกิเลนผยองของเราทุกคนนะฮะรวมไปถึงภาพบรรยากาศในห้องพักของนักเตะแต่ละคนด้วยนะครับหลายคนอยากเห็นห้องพักของธีรศิลป์แดงดาครับช่วงดึกๆนะฮะรอตามอัปเดตคลิปของทางสโมสรเราได้เลยครับ